สาวกำลังแต่
ใช่ค่ะ
ผู้เปิดไม่
ถูกต้องค่ะเปิดหรือเปล่าวะ หัวหน้าบอกค่ะ
Stand up, please.
Good afternoon ค่ะ student. How are you today?
I'm fine, thank you.
I'm very well ค่ะ Sit down.
Thank you, teacher.
Okay, so everybody, after we learn about the vocabulary about occupation นะคะ จากที่เราเนี่ยได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ไหนใครจำอาชีพได้บ้าง อาชีพอะไรบ้างอ่านนฤเบศจำอะไรได้
Doctor.
Doctor แปลว่าอะไรลูก คุณหมอ อันเนยว่าไงลูก
Nurse.
Nurse แปลว่าอะไรคะ พยาบาลอาธนาว่าไง
Teacher.
Teacher แปลว่าอะไรลูก คุณครูนะคะ อ้าว ชินล่ะคะว่าไง
Policeman.
Policeman แปลว่าอะไรคะลูก
ตำรวจ
ตามอะไรตำรวจนะทุกคนนะคะเนาะอ่ะโอเคนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆเล่นเกมนะทุกคนนะคะเนาะเล่นเกมจากอาชีพที่เราเรียนไปเมื่อวานนี้แหละนะทุกคนนะคะเนาะซึ่งเกมเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 17 ข้อนะทุกคนนะคะ ซึ่งเราจะเล่นผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่าอะไรโลกคะ
หมู
Kahoot นะทุกคนนะคะเนาะเราจะเล่นผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Kahoot นะคะอ่ะตอนนี้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเข้า Kahoot ค่ะลูกขาเข้ากันหรือยังเข้ากันหรือยัง
พอแล้วครับ
เข้าแล้วนะทุกคนนะคะอ้าวใครเข้าแล้วใส่รหัสค่ะ ใส่รหัสเดี๋ยวเรามันโหลดรหัสก่อนนะคะใส่รหัสลงไปนะคะทุกทีมทุกคนที่มีโทรศัพท์มือถืออยู่ ใช้ด้วยกันได้ทีม 1 ทีม 2 ทีม 3 ทีม 4 ตั้งต้นชื่อด้วยว่าทีมไหนและตามด้วยชื่อเล่นตัวเองค่ะนะคะ ทุกคนที่มีโทรศัพท์สามารถเล่นได้เลยนะลูกนะคะ ตั้งชื่อขึ้นก่อนว่าทีมไหนแล้วก็ใส่ชื่อเล่นตัวเองลงไปค่ะ
ครับ
ทีมหนึ่งถ้าไม่มีถ้ามีคนเดียวก็ทีมหนึ่งพิมพ์ลงไปเลย รหัสค่ะ รหัส 3132710 ค่ะ 3132710 ใส่ลงไปเลยนะคะ
ใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้วใส่ชื่อเล่นยังใส่ชื่อเล่นลงไปค่ะ แล้วก็มันจะเข้าโปรแกรม
อ๋อใส่เหล็ก
อันนี้ใส่เลขกด enter pin ก่อนนี่ใส่ชื่อเล่นค่ะ โอเค
เดี๋ยวทุกคนเลยบอกค่ะ
ใส่ได้หมดเลยค่ะ
โอ้ย
อันนี้ก่อน ใส่อันนี้ก่อน ใส่เลขลงไปกันค่ะ ใส่3132710ลงไปก่อน 313
ครับครับ
ทีม2ใส่ชื่อเล่นลงไปด้วย อะไรนะ
โอ้ยเลย
หมู่สี่มาแล้วหมู่สี่นะคะ
เวียมันจำได้นะผมเต็มๆเลย
มาลืมเบรจะจามใส่เพื่อนลูกใส่ลงไปค่ะ มาแล้วค่ะหนึ่งทีมค่ะ ทีมที่สี่ค่ะ หมู่ที่สี่นะคะทีมอื่นมายังทีมอื่นมายัง
หมู่หนึ่ง
คนโนหนึ่งครับมาแล้วนะคะ ทีมที่หนึ่งนะคะ หมู่สอง
เอาขาเขารู้มูเลยค่ะ
หมู่สาม
กลุ่มสองค่ะ กลุ่มสอง
เอาเราพูดแล้วทีมสอง
อ้าวปอบเปี๊ยะทีมสองไปแล้วเหรอเอาในทีมสามกันลูกไปแต่ทีมสามไปนะคะ
แม่ใส่พีชมา
โอเคนะคะ
เก็บไปดู
ได้ยังได้ยังตอนนี้ทุกคนเหลือเนยใช่ไหมAre
หมู่สองครับ
you ready? Are you ready?
เย้
Yes. โอเคนะคะอ้าวมาครบแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะคำถามมีทั้งหมดอยู่ 17 ข้อ ทีมไหนที่ได้คะแนนเยอะที่สุด จะได้รางวัลคือขนมอันนี้นะคะ
คนละสองก้อน
รอบนี้จะได้คนละ 3 ก้อนนะคะเออนะคะรอบนี้ได้คนละ
โอ้
3 ก้อนนะคะอ้าว Are you ready? Are you ready?
เย้
Yes. Okay, let's go. ไปเลยค่ะนะคะ
ยาเลย ใช่
คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ Name the occupation ค่ะ
โอ้ยักษ์มาหลาย
ชื่ออาชีพนี้คืออะไรคะ
ด็อกเตอร์
มี doctor dentist nurse แล้วก็ teacher ค่ะ ข้อไหนนะ ข้อไหนนะเมื่อกี้เขาทำอะไรอยู่ลูกเขาทำอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่
ถอนฟันถอนฟัน
ทำฟันอยู่นะคะแสดงว่าเขาคือหมอฟัน ภาษาอังกฤษออกเสียงพร้อมกัน dentist
เดนสิ
dentist
เดนสิ
เออ dentist แปลว่า หมอฟันนะลูกนั้นนะคะเนาะอ้าวไปต่อค่ะ ดูคะแนนกันค่ะ เออทีมที่สี่นะคะทีมที่สี่นะคะ ไปต่อค่ะทีมต่อไปค่ะข้อต่อไป Name the occupation ค่ะ
ไปไป
อาชีพอะไร อาชีพอะไรเนี่ย
ครับขอได้ครับ
มี policeman soldier firefighter แล้วก็ wireman ค่ะ
ไม่ต้องบอกอะไรนะครับพวกครับ
ข้อนี้ตอบข้อ
พวกมาบอกพวกครับพวกครับเอาแบบไม่ต้องแปลให้
สีเหลืองใช่ไหมคะ เอาไม่แปลไม่อ่านเนาะเอาแบบไม่อ่านนะคะเอามาออกเสียงพร้อมกัน firefighter
ไปไป
firefighter
ไปไป
แปลว่าอะไรคะพนักงานดับเพลิงเนาะเมื่อวานนี้เราเจอคำนี้ไปแล้วนะคะ ข้อนี้ถูกทุกทีมนะคะโอเค ไปต่อข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ Name the occupation ค่ะ อาชีพอะไรอ่ะ
ชาวนา
เฮ้ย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 เขาถืออะไรสักอย่างหนึ่ง
บักโจ๊กค่ะ
<laughs> บอกโจกพนะ
โจ๊กค่ะ
เขาคืออะไรลูก
ชาวนา
ข้อนี้เขาคืออาชีพอะไรลูกเขาคืออาชีพอะไร
Farmer
farmer นะคะเอาจากพวกกัน farmer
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 แปลว่าอะไรลูก
ชาวนา
ชาวนานะลูกไงนะคะเนาะอ้าวไปต่อค่ะ อาชีพต่อไปนะคะ
เฮ้ยบอกยาก
มาแล้วนะนะคะ ไปต่อนะ ต่อไปอาชีพที่ 4 ค่ะ อาชีพที่ 4 นะคะ Name the occupation ค่ะ
เอาอ่าน
อันนี้คำใหม่นะนี่คำใหม่นะ
อะไรวะ
มีอะไรมี officer lawyer judge แล้วก็ manager ครับ หมดเวลาเฮ้ย เมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้เขาคืออาชีพที่อยู่ในไหน เขาทำอาชีพอะไร
ทนาย
ทนายใช่ไหมคะ เขาทำงานอยู่ในศาลใช่ไหม คือคำนี้ค่ะ ออกเสียงพร้อมกัน lawyer
Lawyer.
lawyer
Lawyer.
Lawyer แปลว่าทนายนะคะอ้าวดูคำนี้หน่อยคำนี้น่าสนใจคำนี้ค่ะ ออกเสียงพร้อมกัน judge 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 เนี่ยคือคนที่อยู่ในศาลเหมือนกัน แต่เป็นคนที่ทำหน้าที่ตัดสินหรือเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร
ทนาย
ผู้พิพากษานะดูงานนะคะเนาะเขาเรียกว่าผู้พิพากษาเนาะ
ไม่มีใครถือ
ข้อนี้มีถูกสองคนคือใครนะ
ก็ถือครับ
ไม่มีเลยเหรอ อ้าวไม่มีนะคะอ้าวไปต่อค่ะต่อไป
หนูบอกก็ตอบอยู่
ข้อที่ 5 ค่ะ name the occupation ค่ะ มี teacher executive
อันนั้น
engineer officer ค่ะ
วิศวกร
เออวิศวกรอะภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร คุณมีคนตอบก็เหลือเวลาอีก1 นาทีนะคะ หมดเวลาค่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่3ค่ะออกเสียงว่าการ engineer
Engineer.
engineer
Engineer.
engineer แปลว่าวิศวกรนั่นเองนะทุกท่านนะคะอ้าวไปดูซิใครได้คะแนนบ้างทีมที่ 2 แล้วก็ทีมที่ 1 นะคะวันนี้อ้าวไปต่อค่ะข้อที่ 6 ค่ะ มี soldier firefighter policeman แล้วก็ army ค่ะโอเคนะคะอาชีพเมื่อกี้คืออาชีพอะไรลูก คืออาชีพอะไร ทหารนะลูกนะคะเนาะออกเสียงพร้อมกัน soldier soldier ไปต่อค่ะอาชีพต่อไปนะคะอู้ข้อนี้ถูกทุกคนเลยเหรอไปต่อนะคะข้อที่ 7 นะคะ อันนี้ข้อนี้ไม่อ่านนะข้อนี้ทุกคนเนี่ยน่าจะพอรู้อยู่นะคะตอบข้อไหนตอบข้อไหน โอ้ข้อนี้เขาทำอาชีพอะไรลูก teacher แปลว่าคุณครูมีหนึ่งคนไปตอบ officer officer แปลว่าเจ้าหน้าที่นะลูกนะคะเนาะรอดูข้อนี้ใครได้คะแนนนะคะ โอเค ไปต่อค่ะข้อต่อไป ข้อที่ 8 ค่ะ name the occupation อันนี้คืออะไร มี cobbler carpenter designer แล้วก็ baker ค่ะ เขาเป็นคนทำไม้นะ ช่างทำไม้นะ <laughs> ข้อนี้ตอบข้อ 2 ค่ะออกเสียงพร้อมกัน carpenter
ครับ
carpenter
ครับ
Carpenter แปลว่าช่างไม้นะด้วยนะคะน้องช่างไม้ข้อนี้ทุกคนไปตอบข้อไหนตอบข้อ 4 designer หมดเลย designer คือใครลูก
คนออกแบบ
คนออกแบบนะคะหรือสถาปนิกเนาะนะคะ ข้อนี้ไม่มีใครถูกเลยนะคะไปต่อนะข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะทุกคนค่ะ
ข้อที่9
มี barber carpenter cobbler engineer
Engineer
engineer เหรอ อีก8ค่ะ7ข้อนี้ค่ะเขาเป็นช่างอะไรลูกช่างอะไร
จ้าง
ช่างตัดผมนะคะภาษาอังกฤษออกเสียงพร้อมกัน barber
บ้า
barber
บ้า
นะคะตอบ barber นะข้อนี้ดูคะแนนเลยค่ะดูคะแนนหน่อย ยังอยู่ที่ทีมที่2และทีมที่4ไปต่อค่ะข้อที่10ค่ะทุกคนค่ะ เขาทำอะไรอ่ะมี cobbler barber policeman police officer แล้วก็ carpenter ค่ะ เขาทำอะไรอ่ะเด็กๆมันมีอะไรมาอยู่ข้างหน้าเขาอ่ะ5ค่ะ4 3เฮ้ยข้อนี้มีคนถูกหนึ่งคนค่ะออกเสียงพร้อมกัน cobbler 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 คือช่างอะไรคะลูกเมื่อกี้เห็นอะไรอยู่ข้างหน้าเขาเขาทำอะไรอยู่ ใครอะไรนะ
ขายรองเท้า
เขาเป็นช่างซ่อมรองเท้านะทุกท่านนะคะน้อง cobbler นะลูกนะอ้าวข้อนี้ถูกหนึ่งทีมอ้าวทีมที่2ถูกค่ะไปต่อค่ะข้อที่11ค่ะทุกคนค่ะอีก7ข้อเพียงเท่านั้น มี lawyer engineer teacher แล้วก็ writer ค่ะ หรอคุณครูหรอข้อนี้
กูบ่คันมากูจิโต
อีก4ค่ะ3 2 1ค่ะข้อนี้ ต่อข้อสีเขียวค่ะออกเสียงพร้อมกัน writer
Right.
writer
Right.
Writer แปลว่านักเขียนนะลูกนะคะสังเกตเขากำลังเขียนหนังสืออยู่ใช่ไหมไปดูคะแนนกันค่ะ
เอาอีกแล้ว
โอเคทีม2กับทีม4แข่งกันอย่างหนักหน่วงนะคะต่อไปข้อที่12ค่ะ Name the occupation ค่ะ
นักช่างภาพเหรอ
มี actor film director editor แล้วก็ singer ค่ะ
ตัวเลือกไม่เหลือสิ่งนี้
ข้อนี้เลือกอะไรนะข้อนี้เลือกอะไรดี สังเกตเมื่อกี้เขากำลังทำอะไรกันลูกเขากำลังทำอะไรกันถ่ายภาพยนตร์นะลูกนะนะคะเนาะคำนี้ออกเสียงพร้อมกัน film director
Film director.
อีกทีนึงค่ะ film director
Film director.
แปลว่าผู้กำกับภาพยนตร์นะลูกนะนะคะเนาะผู้กำกับภาพยนตร์นะคะดูคะแนนหน่อยแล้ว มาแล้วนะคะไปต่อค่ะข้อต่อไปข้อที่13ค่ะ ตึมตึม อะไรเนี่ย
ช่างภาพ
มี architect designer cartoonist แล้วก็ nurse ค่ะ จริงไหมเนี่ยดีไซเนอร์เหรอ คืออะไรนะ
ดีไซเนอร์
Architect หรือเปล่า หรือเป็น cartoonist คนวาดการ์ตูน ข้อนี้ตอบข้อนี้ค่ะออกเสียงพร้อมกัน cartoonist อีกทีหนึ่ง cartoonist cartoonist ตัวนี้แปลว่าคนวาด ภาพการ์ตูนนะรู้ไหมนะคะเนาะเพราะว่านี่ไงคำว่าการ์ตูนนี่ไงคะการ์ตูนเนาะนะคะไปดูซิใครถูกบ้างข้อนี้ เฮ้ยมีทีม 4 กับทีม 1 ค่ะ ไปต่อข้อต่อไปข้อที่ 14ค่ะทุกคนค่ะอีก 4 ข้อเพียงเท่านั้นมา